สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมจาก EP ที่แล้วเราได้ทำตัวเมนูกันแล้วเนาะเดี๋ยว EP นี้เรามาทำกับตัว React Router Dom นะครับผม ทำให้มันคลิก เมนูนะครับแล้วก็ไปยัง Component ที่ต้องการนะครับผม เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำ กันที่โฟลเดอร์ Client นะครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัว index.js ก่อนนะครับจะมี index กับ app.js นะครับที่เราจะต้องเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ index.js นะครับผม ให้เรา import เข้ามา 1 ตัวนะครับผม ซึ่งเราได้ติดตั้งแล้วแหละครับตอนเริ่มต้นนะครับ import นะครับในปีกานะครับผม browser router นะครับ browser router นะครับผม from React Router dom ตัวนี้นะครับ ผมขอปิดไปนะมันจะได้ไม่บังเนาะ เรา import ตัว browser router มาแล้วนะครับ ตัว browser router เนี่ยจะต้องครอบตัวแอปนะครับผมจะต้องครอบ component ทั้งหมดนะครับเราก็เอามาไว้เนี่ยต้องครอบเหมือน provider เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเอามาครอบแอปตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ เราก็ import เราก็ใช้มันเข้ามา ตัวปิดก็มาไว้ด้านล่าง ในส่วนของหน้าแอป index ไฟล์ index.js เนี่ยมีเท่านี้นะครับผม1เลย import เข้ามาเห็นไหมฮะ2ครอบแอปไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟล์ app.js กันบ้างนะครับ มาที่ app.js นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ import เข้ามาอีก import นะผมใส่ router ตรงนี้ import ตัว switch ไม่ใช่ switch กับตัว route กับตัว route ตัวนี้นะครับ from เหมือนเดิมนะครับ from เหมือนเดิม React Router dom ทันผมไหมเดี๋ยวผมหยุดรอนะครับ import มา 2 ตัวนะ ตัวนี้จะต้องครอบ path ทั้งหมดนะครับผมยกเว้นอะไรที่เราให้ต้องการให้มันแสดงตลอดเราก็ไม่ต้องครอบนะครับผมเช่น ตัว Navbar เนี่ยไม่ต้องครอบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงเนาะตรง div เนี่ยผมเห็นแล้วมันแปลกๆลบทิ้งเลยนะครับเอาไว้แค่ เหลี่ยมเนี่ยนะครับวงเล็บเหลี่ยม อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราตัว Navbar เนี่ยเราจะให้มันแสดงไปทุกๆหน้าใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องให้มันครอบเราก็มาพิมพ์ด้านล่างนะครับผมเริ่มต้นด้วยสวิตช์นะครับ Home เนี่ยเราจะให้มันแสดงก็ต่อเมื่อมาที่ path root ใช่ไหมครับ path เว็บไซต์ path root path slash slash เดียวเนี่ยให้มันแสดงคำว่า home พอไป register ก็แสดง register แสดง login ก็แสดง login เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาเขียนในสวิตช์ก่อนนะครับ เรา route นะครับผม exec execute x อะไรเนี่ยเนาะแล้วก็ path นะครับผมเมื่อมีการเรียกมาที่ path slash นี้นะครับผมให้แสดง component อะไรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ให้มันแสดง component home ปิดเลยนะครับ home ตัวนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ ลบทิ้ง เนี่ยเห็นไหมยังเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ path root ไง path slash slash เดียวอย่างเงี้ยเห็นไหมโอเค แล้วก็ถ้าสมมุติใส่ ไม่สมมุติแล้วเดี๋ยวเราไปสร้างอีก 2 หน้านะครับ จะได้เห็นความแตกต่างเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำแค่ครั้งเดียวเนาะเราพวกสวิตอะไรเนี่ยเราทำครั้งเดียว แต่ต่อไปเนี่ย route เนี่ยจะเยอะมากนะครับ โปรเจกต์เรามีกี่ path เนี่ยก็จะยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้เรามาที่ไฟล์โฟลเดอร์ client นะครับผม src นะครับ แล้วก็ page auth ให้สร้างขึ้นมา เดี๋ยวสร้างขึ้นมาทีละอันนะ login ก่อนเลยนะครับ หน้า login ก่อนเลย login.js นะครับ แล้วผมก็ rafce มันก็จะพิมพ์แท็กมาให้ผมเลยนะครับ ผมก็แสดงข้อความง่ายๆว่า login page นะครับ แล้วผมก็สร้างอีกหน้าหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมไปช้าๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับ register.js นะครับ เมื่อกี้เราสร้าง login แล้วนะ แสดงข้อความเฉยๆต่อไป register นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ rafce สั่งแสดงข้อความง่ายๆ register page เรามีเมนูแล้วจำได้ไหมนี่ตัวเรามีเมนูแล้ว แต่คลิกแล้วมันยังไม่ไปไหนหรอกนะครับ คลิกแล้วมันยังไม่ไปไหนหรอกนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป import ที่หน้า app.js ก่อนนะครับผม สเต็ปมันจะเป็นอย่างนี้นะ อยากให้มีหน้าใหม่เนี่ยก็ต้องมา import ที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผม import เข้ามาก่อน import login นะครับ component ชื่อ login นะครับ from จากเพจนะครับผม จาก authent จาก login นะครับ เราก็ได้ชื่อ login เข้ามาแล้วนะครับทำอย่างไรครับ นี่เหมือนอันนี้เลยนะครับผม ก็ผมก๊อปลงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยว import register เข้ามาก่อน Form นะครับ เรา import มาแล้ว 2 อันนะครับผม import มาแล้วเนาะ2อันเนาะ ทีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็เพิ่มอีก 2 อันนะครับผม Exact path นะครับ ถ้ามีการเรียกผ่านนี้นะครับถ้ามีการเรียกผ่าน login นะครับ ให้แสดง component login ให้แสดง component login ปิด พอจะเห็นแนวทางไหมฮะเดี๋ยวผมก๊อปมาเลยนะครับ ขออนุญาตก๊อปเลยอันที่ 3 ง่ายๆ เมื่อมีการเรียกผ่าน register เรียกด้านบนเนี่ยนะครับผมก็ให้แสดง register จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ตรงนี้กันนะครับ เราก็พิมพ์ผ่าน login ก่อนเลย มันก็แสดงข้อความออกมาว่า login page เห็นไหมฮะ แสดงว่าผมพิมพ์ไปว่า register ก็แสดง register โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำให้เวลาเราคลิกเมนูแล้วมันไปที่หน้านั้นกันเลยนะครับผม ก็เราก็ไปแต่งที่ตัว Navbar นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ layout ของเรานะครับ มาที่ โฟลเดอร์ client นะครับ src นะครับ layout นะครับ แล้วก็ตัว Navbar ตัวนี้นะครับผม import เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ import เข้ามาอีกตัวหนึ่งมันจะทำให้ เวลาเราเปลี่ยนหน้าจะไม่มีการ refresh นะครับผม ก็คือ Link นะครับ import ตัว link นะครับ จากไหนนะครับผม จาก React Router dom นี่แหละนะครับผม ผมมาที่ไฟล์ตัว Navbar นะครับผมเมนูของเรานะครับ import link เข้ามา link ในปีกานะ link นะครับใช้งานอย่างไรนะครับ มันก็เหมือนกับตัว ไอตัว a href ของเรานั่นแหละนะครับ ก็เอามาครอบ เราก็เอามาครอบตัวคำว่า home เนี่ยนะครับ link นะครับ to เวลาจะผ่านไหนให้ใช้ to นะครับผม แล้วก็ปิด เอา home มาไว้ด้านใน ถ้าใครที่เขียน HTML มา มันจะคล้ายๆคำสั่งนี้นะครับ มันจะคล้ายๆตัวนี้นะ มันจะคล้ายๆ a แล้วก็ href เนี่ยมันจะเหมือนกัน มันจะเหมือนกันนะครับ กับตัวนี้นะครับ มันจะแนวเดียวกันเลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ใช้นะครับผม ใช้ลิงก์เนาะ ใช้ลิงก์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก๊อป ลิงก์เลย มาใส่ตรง login เห็นไหมฮะ ใส่แทน login ใส่แทน register ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น login เปลี่ยนคำที่แสดงนะครับ register path นะครับที่เรา path ต้องให้ตรงกับที่เรียกที่หน้า app.js เนาะเมื่อมี slash login เข้ามานะครับ ก็แสดงหน้า login slash register เข้ามานะครับ ก็แสดง ไป path นี้ path นี้เห็นไหมครับที่เราตั้งกันที่ตรงนี้นะครับ ต้องตรงกันนะครับผม ก็คือถ้ามีหน้าใหม่เข้ามานะครับผม เราก็ต้องมาเพิ่มที่หน้า app.js ก่อนนะครับ import เข้ามาก่อน แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแก้ที่ตัว Navbar นะครับผม คลิกได้หรือยังเนี่ย ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองคลิกดู เห็นไหมไม่มี refresh หน้านะครับ มันจะเปลี่ยน component เลยนะครับ กด home ก็ไปหน้า home โอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ การทำ React Router DOM นะครับ เอาไว้คลิกแล้วก็แสดง คลิกที่ path นี้ก็แสดง component นี้นะครับ ไม่มีการ refresh หน้านะครับผมเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุย ในส่วนของ login ใน EP ถัดไปนะครับผมregister ก่อนใน EP ถัดไปนะครับ ก็จะมีการส่งข้อมูลจากหน้าบ้านไปหลังบ้านแล้วนะ จะเริ่มยากแล้วนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ